บิ๊กแจ๊สคำรณวิทย์ เป็นนายกมารู้สึกจะ3 ปีกว่านะ
ใช่ปี63
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอย่างที่บอก ขณะที่มีคนจับตาดูนิดาโพล เนี่ยมีการทำมา2 ครั้งกรณีเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมครั้งหนึ่งรู้สึกจะเป็น16 มิถุนา
16 มิถุนา
ขึ้นมาเสียหน้าจอ16 มิถุนา
นิดาโพลเมื่อ
16 มิถุนาแปลว่า
16 มิถุนา
2 สัปดาห์ก่อนเลือกตั้ง
ค่ะ
ปรากฏก็ยังให้บิ๊กแจ๊สชนะไป
31.87%
และคุณชาญพวงเพชร
28.68% ค่ะ
อันนี้คือครึ่งเดือน
16 มิถุนา
แล้วปรากฏว่าเหมือนคล้ายๆ exit poll แต่จริงๆไม่ใช่ exit เพราะว่าทำในช่วง
26 27 มิถุนาค่ะ
ก็คือสัปดาห์สุดท้ายเขาเพิ่งมาเผยแพร่หลังปิดหีบเมื่อวาน
ค่ะ
ก็ยังให้บิ๊กแจ๊สชนะ
43.49% ส่วนคุณชาญเนี่ย 37.21% ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าหักโพลสิ
เพราะว่าคุณชาญชนะ
ไม่ใช่หักพานนะหักโพล
ค่ะ
อันนั้นคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เดี๋ยวมีประเด็นต้องคุยแต่นี่คือหักโพล เพราะฉะนั้นเราต้องพูดคุยกับบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างสักครั้งหนึ่งนะ สวัสดีครับพี่แจ๊สฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับสวัสดีครับ
ครับนอนหลับไหมฮะเนี่ย
โอ้หลับครับสบายครับ
คือ
ครับผม
คิดว่าจะแพ้ไหมก่อนที่จะลงคะแนนเนี่ย
ก็อันนี้เราแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะชนะอย่างเดียว
อืม อืม
นะครับเพราะว่าแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเรา
อืม
ที่ผ่านมา3 ปีกว่าเนี่ย3 ปี 3 เดือนเนี่ยมันเจอวิกฤตการณ์อะไรเยอะแยะที่เราเหนื่อยวันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็โล่งอกนะ
ครับ
แล้วผมก็ยอมรับในคะแนนของพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมรู้สึกผมโล่งจริงๆว่า3 ปีกับ3 เดือนเนี่ยเราเจอวิกฤตอะไรเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยเราเหน็ดเหนื่อยที่สุด
อืม โควิด
นะครับแล้วก็เสี่ยง
อบจ. ปทุมเนี่ยพี่แจ๊ดเป็นคนไม่กี่จุดที่ไปซื้อซิโนฟาร์มใช่ไหม
คือเราต้องต่อสู้หลายอย่างนะฮะเพราะว่าการต่อสู้กับไวรัสได้ยังไงมันก็ตามไวรัสศัตรูที่มองไม่เห็นไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเรายิ่งช้าพี่น้องประชาชนก็ยิ่งตอนนั้นชาวปทุมเนี่ยผมพูดเสมอว่าเผาศพกันจนเมรุระเบิดซึ่งผมรับไม่ได้
ครับ
นะฮะแต่พอมาวันนี้นะครับคะแนนออกมาแบบนี้ผมก็ยอมรับนะครับแล้วเราก็วางแผนชีวิตของเราไว้แล้วว่าที่จริงแล้วผมเองก็บอกตรงๆว่า
อืม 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 ครับ อืม
ไม่ได้เคยมีแนวคิดที่จะมาเล่นการเมือง
อืม
มาก่อน
ครับ
นะครับคิดว่าเราจะรักษาคนไข้
อืม
นะแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราก็รักษาแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองเพราะเขาเจ็บป่วยนะแต่ตอนนี้ผมจะมีเวลาแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะจะไปใช้ชีวิตแบบเดิมรักษาคนไข้โดยที่ ไม่ต้องคิดสตังอะไรเงี้ยนะฮะเราทำเพื่อพี่น้องประชาชน
อืม ครับครับ
นะ นี่ก็คือรู้สึก
วิเคราะห์ไหมว่ามันแพ้กันตรงไหนที่มันเป็นตัวชี้ขาด
สบาย คือเราอย่าไปวิจารณ์นะคะแนนออกมาแบบนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับในคะแนนที่ออกมา
อืม
นะครับอันนี้ก็คือผมไม่มันมีอะไรปัจจัยอะไรหลายอย่างที่เข้ามาแต่เราอย่าไปพูดเลยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ้ยเราขี้แพ้ชวนตีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับ เพราะนั้นขอให้สบายใจได้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียง
ครับ
ของพี่น้องประชาชนนะครับที่มีให้ผม
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็จะไม่ลืมน้ำใจในคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับและผมก็ยังยึดมั่น
อืม 200,000 กว่าคะแนนนี่ก็ไม่น้อยนะคุณคำรณวิทย์ฮะ
ครับครับ
อืม
ก็ขอบคุณนะแล้วผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าใจผมเนี่ยผมอยากให้ปทุมธานีโมเดลตามที่ผมคิดไว้เนี่ยมันเกิดขึ้น
ครับ
ไม่งั้นพี่น้องปทุมธานีมันต่อไปในอนาคตจะทำยังไงถ้าเกิดปทุมธานีโมเดลคืออะไร
อืม อืม
คือ นักการเมืองทุกภาคส่วนเนี่ยทุกระดับเนี่ยต้องจับมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ้านเมืองมันถึงเจริญ
อืม ครับ อืม
แต่ไม่ใช่เราให้สสไปทางอบตไปทางยไปทางต่างคนทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่แบบนี้มันเป็นแบบนี้มาตลอดปทุมธานี
อืม อืม
นะครับแต่เมื่อเราทำได้แค่นี้เราก็ทำได้แค่นี้
ฮะ ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
คุณพี่แจ๊ดคุณทักษิณเนี่ยมีส่วนขนาดไหน
ครับ ก็คงมีส่วนเยอะนะฮะเพราะท่านก็ถูกไหมท่านอยู่ในระดับประเทศแล้วเมื่อท่านลงมาเล่นเองนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องมีส่วนแน่นอนนะครับ
อืม อืม
แต่เราอย่าไปพูดเลยผมยังไงผมก็เป็นน้องนะครับ
อืม
นะฮะไม่มีปัญหาแล้วผมก็พูดเสมอว่าผมไม่เคยละลาบละล้วงอะไร
อืม อืม
นะครับและสิ่งที่เราเป็นน้องเราเคารพนับถือพี่เขาก็เคารพนับถือพี่เขาเหมือนเดิม
ครับ อืม
นะครับ
เข้าใจเคารพนับถือแต่ว่าอันนี้หมายถึงการวิเคราะห์ว่ามันมีผลขนาดไหนกับการที่คุณทักษิณลงมาไปงานบวชใช่ไหมฮะแล้วก็มีส่งลูกสาวลูกชายมา อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรยังไงหมายถึงประเด็นว่ามันมีผลขนาดไหนกับการที่ทำให้เพื่อไทยเขาชนะขึ้นมา
ครับ
2,000 คะแนนโดยประมาณ
ต้องมีผลดิครับเพราะว่าเป็นพรรคเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องมีผลแน่นอนนะฮะแล้วท่านก็เป็นคนระดับประเทศไอ้ผมมันแค่ระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นเท่านั้นเอง
อืม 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 อืม
นะครับเพราะนั้นเราก็อย่าไปคิดมากฮะเราก็อะไรที่ทำให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีได้เราก็ทำต่อไป
อืม ครับ
นะครับ
ครับ ผมถามได้ไหมคือก่อนหน้านี้ไม่ได้มีโอกาสถาม
ครับ
ไปผิดใจกันหรือเปล่ากับพี่ทักษิณเนี่ย
ครับ ไม่มีฮะไม่มีอะไรผมเองนะ
อืม
จะผิดใจอะไรกับผมไม่ฟังใครก็เป็นเรื่องของพี่เขาแต่ผมยืนยันว่าผมไม่เคยมีโอกาสได้พูดไม่มีโอกาสได้ชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปทุมธานี
อืม อืม
นะครับแต่ทุกอย่างมาลงที่ผมอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
นะครับเรายอมรับได้อยู่แล้วนะฮะสิ่งที่เรามาเรายืนกับประชาชนอยู่แล้ว
อืม อืม หมายถึงมีใครไปบอกคุณทักษิณ
นะครับ
ในทำนองให้ร้ายคุณแจ๊ดเหรอ
เขาคงจะมีคงจะรู้กันดีนะฮะแต่ผมไม่พูดดีกว่านะครับ
อืม
เพราะวันนี้เราถือว่ามติพี่น้องประชาชนของแบบนี้เราก็กลับไปใช้ชีวิตของเราไปดูแลคนไข้ของเราตามอุดมการณ์ที่เราตั้งไว้นะครับ
อืม อืมอืม หรือว่าเขาว่ากันว่าไปทางพรรคการเมืองอีกสีหนึ่งนี่ไม่จริงใช่ไหม
ยังฮะผมก็อยู่อิสระของผมนะฮะเราทำเพื่อประชาชนนะแต่วันหน้าค่อยว่ากัน นะครับแต่วันนี้เราก็ถือว่าเรากลับไปดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนที่เราทำได้ให้ดีที่สุดครับ
อืม อืม อืมไม่ผมหมายถึงที่ทำให้คุณทักษิณเกิดเอ๊ะไปสนับสนุนคุณชาญเป็นเพราะว่า พี่แจ๊สไปทางอีกทางหนึ่งแล้วหรือเปล่าก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นข่าวเนี่ยมีไหม
อ๋อไม่มีฮะไม่มี
อืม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 อ่ะใช้โอกาสนี้ถามอีกทีหนึ่งไหนๆผลการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว
ครับ นะฮะ ครับ ครับผม
กรณี ก้าวไกลเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่เหมือนกับว่าเดิมเขาวางตัวลูกพี่แจ๊สเอาไว้จะลงเป็นนายกแล้วเกิดพี่แจ๊สมาลาออกแล้วลงเองเขาก็เลยตั้งตัวไม่ทันเนี่ยมันยังไง
อ๋อไม่ใช่เลยฮะเราคุยกันการเมืองมันต้องไปตามระบบของพรรคนะซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมยืนยันว่าผมศรัทธาเขานะ
อืม
ในการที่เขามีอุดมการณ์เป็นพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์แล้วเขาก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้ใช้เงิน
ครับ อืม อืม
นะฮะแต่เขาจะวางรากฐานการเมืองเนี่ยให้มันเป็นมาตรฐานเป็นสถาบันการเมืองที่ดีที่สุด
อืม
ลำพังแต่ไม่ใช่ว่ากลับไปอยู่ในวังวนเก่าๆใช้เงินใช้อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
อืม
นะฮะแต่ขณะเดียวกันเหตุผลที่ผมลาออกเนี่ยท่านคุณสรยุทธลองคิดดูสิครับ
อืม อืม
ถ้าผมลาออกเนี่ยลาออกคนเดียวเนี่ยก็ไปอย่างหนึ่ง
อืม ครับ อืม
นะแต่เราทำงานด้วยกันไงฮะ
อืม
การแก้น้ำท่วมเนี่ยอุทกภัยที่มันกำลังจะตามมาฤดูน้ำหลากเนี่ย
อืม
มันต้องทำด้วยกันครับไม่ใช่ต่างจังหวัดต่างคนต่างทำนั้น3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราแก้ไขมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นครสวรรค์
ครับ
ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมนะฮะนนทบุรี
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นเรามันต้องแก้เดินทั้งระบบประสานกันมาตลอดแม้แต่กรุงเทพมหานคร
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดต่างคนต่างแก้มันก็จะเข้าในวังวนเดิมมันป้องกันไม่ได้
อืม อืม
นะครับ
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมถึงเหตุผลที่ผมต้องออกมาแล้วก็จับมือกัน
อืม
เราต้องเดินหน้าไปด้วยกันทั้ง 4-5 จังหวัดพี่น้องประชาชนจะรอดจากอุทกภัยมันก็ต้องรอดด้วยกันไม่ใช่ให้จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งไปรับเป็นที่รองรับ
อืม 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 อืม
อุทกภัยไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไปหักหลังพรรคก้าวไกลเขาไว้ใช่ไหม
ไม่มีฮะไม่มีเลย
อืม อืม อืม
นะครับมีแต่แล้วก็ลูกชายผมก็ไปสมัครก็ยังลงในนามพรรคก้าวไกลแล้วเขาก็เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปลงสมัครนายกนครรังสิตในนามพรรคก้าวไกลด้วย
เออ
นะครับเพราะนั้นมันไม่มีอะไรที่บาดหมางใจกันผมก็ได้แต่ชื่นชมนะฮะทางอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลก็ต้องเดินหน้าต่อไปมันถึงเวลาของเด็กรุ่นใหม่ครับ
อืม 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 อืมแล้วทำไมตอนนั้นไม่เข้าก้าวไกลไปเลย
ผมเข้าไม่ได้
อืม
นะครับเพราะยังไงอ่ะมันคล้ายกับว่า มันมีหลายอย่างที่ว่าเรานะฮะถ้าผมไม่เข้าก้าวไกลเหมือนกับผมว่าผมมีวันนี้เพราะพี่ให้แล้วเท่ากับผมไม่หักพี่สินอีกนะครับมันหลายอย่างครับเพราะนั้นผมเองผมก็ยืนหยัดว่าเราก็อยู่ของเราในส่วนของอิสระนะครับ
อืม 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 อืมอืม เพราะฉะนั้นถึงวันนี้ยังเคารพนับถือพี่ทักษิณเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมผมยืนยันเลยนะฮะ
อืม
ผมไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วผมก็อยู่ผมพูดเสมอผมอยู่ของผมในส่วนของปทุมธานีเท่านั้น
อืม
นะไม่ได้ทะเยอทะยานอยากไปมีตำแหน่งอะไรทางการเมืองอะไรไม่ใช่
อืมอืมอืม
นะครับแล้วผมก็สบายใจที่ผมทำให้คนปทุมธานีในช่วง3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
นะครับเราผ่านพ้นอะไรมาได้เยอะ
ครับ ครับ
นะฮะและนี่ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาด
อืม
นะครับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องทำต่อไปครับ
อืมเอ๊ะพี่แจ๊ดไม่เคยพยายามจะไปขอพบคุณทักษิณเลยใช่ไหม
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
อืม
เพียงแต่เราห่วงพี่เขาขนาดพี่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราข้ามแม่น้ำไทยเราก็ไป
ใช่
นะครับไม่มีปัญหาด้วยความห่วงใยจริงๆ
เออ
ไม่มีอะไร
อืม
ได้พี่น้องประชาชนนะฮะแล้วจะไม่มีคำพูดที่จะไปออกจากปากผม
อ่า อืม
ว่าจะไปตำหนิไปต่อว่าไปตัดพ้อหรือน้อยใจพี่เขาไม่มี
อืมอืม
นะครับสบายใจผมก็กลับไปรักษาคนไข้ของผม
อืม
นะฮะเห็นคนไข้มีความสุขหายจากโรคภัยผมก็สบายใจ นะครับ
ตั้ง แต่คุณทักษิณกลับมาแล้วก็ออกจากชั้น14มาเนี่ยไม่เคยเจอเลยใช่ไหมไม่เคยพยายามจะคุยกันเลย
ครับครับ ครับครับ
มาทำไมไม่ติดต่อไปคุยกันล่ะฮะ
โอ้ผมไม่รู้ว่าใครไปใส่อะไรผมไว้บ้างนะครับ
อืมอืม
นะฮะก็ไม่มีอะไรฮะด้วยความมีอะไรให้พี่เขามีอะไรให้รับใช้ก็บอกมานะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
เข้าใจ อืม อืม ถ้ามีโอกาสพูดกับคุณทักษิณจะพูดกับคุณทักษิณว่ายังไง
ก็ต้องคุยว่ามันก็ต้องคุยกันนะฮะว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะ
อืม
ก็จะ <coughs> บอกว่ามันมีอะไรบ้างที่ไปใส่ไว้บ้างเพื่ออะไรเพื่อให้พี่เขาได้รับรู้ว่าในปทุมมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
นะครับมันมีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืมอืม
นะฮะ <coughs> ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
แล้วในสมัยหน้า
ครับ
นะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสสในปทุม นะครับ
อื มอืม มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับอันนี้ก็คือแล้วแต่เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ
<laughs> ไม่หมายถึงพี่แจ๊ดวิเคราะห์ให้ผมฟังหน่อยถ้ามันเป็นอย่างนี้อนาคตสสปทุมจะเป็นยังไง
สสปทุมมันก็ต้องดูพี่น้องประชาชนนะฮะคุณสรยุทธอย่าให้ผมไปวิเคราะห์ระดับประเทศเลยผมขออยู่ของผมในส่วนท้องถิ่นปทุมธานีพอแล้วแล้ววันนี้พี่น้องประชาชนตัดสินมาแบบนั้นนะผมก็ออกมาใช้ชีวิตของผมนะดูแลคนไข้ไป
อืม เออ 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 ครับ
นะฮะดูแลหลานแข่งกอล์ฟไปครับ
ครับพี่แจ๊ดได้คะแนนจากแฟนคลับของก้าวไกลบ้างไหม
อันนี้เรายังไม่ผมยังไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ดูอะไรเลยนะเนี่ย
อืม
นะฮะ
อืม
ยังไม่ได้เรียนคุณสรยุทธตรงๆเลยผมยังไม่ได้ดูว่าเอ้ยคะแนนมันยังไง
อืม
มีบัตรเสียเท่าไหร่
อืม
อะไรผมไม่ได้สนใจเลยครับเพราะอย่างผมคือถ้าเป็นแบบนี้เป็นมติประชาชนแบบนี้ก็คือเราก็ยอมรับไปก่อนนะตอนนี้
อืม ยอมรับก่อน อ่ะแต่ต่อไปมันเป็นขั้นตอนกกตเขาจะดำเนินการรับรองตรวจสอบหรือไม่ประการใด
ครับ ก็เป็นเรื่องของกกต.ไปครับคุณสรยุทธ์นะฮะ
ผมจำได้ว่าคนของพี่แจ๊สไปร้องเอาไว้เรื่องหนึ่งที่คุณทักษิณไปงานบวชอ่ะแล้วหลังสุดมีใครไปแจ้งความเรื่องอะไรนะ ที่ไปใช้สิทธิ์แล้วมีคนไปลงคะแนนไปแล้วอ่ะอันนี้เมื่อวานนี้เองเนี่ยมันยังไง
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นเรื่องกกต.สอบไปฮะผมไม่ติดใจอะไรนะฮะ
เออ อืม
ว่าไปตามขั้นตอนของกกต.ขั้นตอนของกฎหมาย
อืม
นะฮะ
ตัวคุณคำรณวิทย์จะไม่ร้องเอง
ผมไม่ได้ร้องนะฮะผมไม่ร้อง
อืมอืมอืมอ่ะ
นะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรที่ไปร้องเรื่องกกต.ไป
อืมอืมอืมอ่ะ
นะครับ แต่ที่แล้วมาที่ไปร้องมันก็คือเป็นเรื่องของกฎกติกาที่มันอะไรที่มันอยากให้มันอยู่เหนือกฎหมายทุกอย่างนะฮะต้องไปตามกฎหมายครับ
ครับ อืมไอ้นั้นไปร้องไปแล้วถูกไหมฮะ
อันนั้นไปแล้วนั่นก็คือเขาร้องไปแล้วให้
อืม
คนร้องไปอันนี้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
ก่อนลงคะแนน ใช่
นะครับเมื่อมีหลักฐานก็ว่าไปครับ
อืมที่ไปขึ้นเวทีแล้วมีการประกาศแนะนำตัวอะไรกันแดงอันนั้นที่ร้องไปแล้วใช่ไหม
อันนั้นก็เป็นเรื่องมันเข้าข่ายครับอันนั้นเข้าข่ายของกกต.เขาจะพิจารณาไปนะครับ
อืมอืมอ่ะ
อันนั้น
เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้
ครับ
กลับไปรักษาคนไข้แล้วค่อยคิดต่อว่าจะทำอะไรอีก
โอ้โหผมสบายๆฮะต่อไปนี้ก็จะรักษาคนไข้ทุกวันเว้นวันพระเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ
ที่รักษาคนไข้ไปแล้วก็ต่อไปนี้เราอายุ70แล้วก็ดูแลสุขภาพไปให้ดีที่สุด
อ่ะ ครับ
นะฮะดูแลอนาคตของบุตรหลานไปครับ
อืมอืมอ่ะขอบคุณมากครับคุณคำรณวิทย์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
ค่ะ
อย่างที่บอกไปอ่ะ